สวัสดีค่ะ เจอกับครูตุ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูตุ้มจะสอนเรื่องการหาผลบวก โดยการตั้งบวกไม่มีการทด เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ การหาผลบวกตัวเลข 3 หลักนะคะ 723 บวก 205 เด็กๆสังเกตดูนะคะ 723 เป็นตัวตั้ง 205 เป็นตัวบวก เวลาเด็กๆจะบวกนะคะ เด็กๆต้องเขียนตัวเลขโดดให้ตรงกันในแต่ละหลักนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย แล้วเริ่มบวกหลักหน่วยก่อนค่ะ 3 บวก 5 ได้ 8 แล้วถึงไปบวกในหลักสิบ หลักสิบ 2 บวก 0 ได้ 2 ต่อด้วยหลักร้อย 7 บวก 2 ได้ 9 ดังนั้น 723 บวก 205 เท่ากับ 928 เด็กๆต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกัน นะคะ ก็ต้องมีเกร็ดความรู้ให้เด็กๆนะคะ การหาผลบวกของจำนวน 2 จำนวน โดยการตั้งบวก ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยตามลำดับค่ะ กูต้องมีตัวอย่างมาให้เด็กๆนะคะ 415 บวก 534 415 เป็นตัวตั้ง 534 เป็นตัวบวก มีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย เริ่มบวกหลักหน่วยก่อนค่ะ 5 บวก 4 ได้ 9 หลักสิบ 1 บวก 3 ได้ 4 หลักร้อย 4 บวก 5 ได้ 9 ดังนั้น 415 บวก 534 เท่ากับ 949 ข้อที่ 1 ค่ะ 702 บวก 285 702 เป็นตัวตั้ง 285 เป็นตัวบวก เด็กๆเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ 2 บวก 5 ได้ 7 10 0 บวก 8 ได้ 8 หลักร้อย 7 บวก 2 ได้ 9 ดังนั้น 702 บวก 285 เท่ากับ 987 ข้อที่ 2 ค่ะ 521 บวก 524 521 เป็นตัวตั้ง 324 เป็นตัวบวก เริ่มบวกจากหลักหน่วย 1 บวก 4 ได้ 5 หลัก 10 2 บวก 2 ได้ 4 หลักร้อย 5 บวก 3 ได้ 8 ดังนั้น 521 บวก 324 เท่ากับ 845 ข้อที่ 3 ค่ะ 861 บวก 127 861 เป็นตัวตั้ง 127 เป็นตัวบวก เริ่มบวกจากหลักหน่วย 1 บวก 7 ได้ 8 หลัก 10 6 บวก 2 ได้ 8 หลักร้อย 8 บวก 1 ได้ 9 ดังนั้น 861 บวก 127 เท่ากับ 988 ข้อที่ 4 ค่ะ 336 บวก 421 336 เป็นตัวตั้ง 421 เป็นตัวบวก เริ่มบวกจากหลักหน่วย 6 บวก 1 ได้ 7 หลัก 10 3 บวก 2 ได้ 5 หลักร้อย 3 บวก 4 ได้ 7 ดังนั้น 336 บวก 421 เท่ากับ 757 ต่อไปค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ 603 บวก 245 มีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย 603 เป็นตัวตั้ง 245 เป็นตัวบวก เริ่มบวกจากหลักหน่วย 3 บวก 5 ได้ 8 0 บวก 4 ได้ 4 6 บวก 2 ได้ 8 ดังนั้น 603 บวก 245 เท่ากับ 848 เด็กๆมาดูข้อที่ 1 นะคะ 450 บวก 249 450 เป็นตัวตั้ง 249 เป็นตัวบวก เด็กๆคิดให้ครูตุ้มนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ 3 วินาทีค่ะ หมดเวลา มาดูคำตอบกันนะคะ 450 บวก 249 ได้ 699 ใครถูกบ้างคะ เก่งมากค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ 861 บวก 135 861 เป็นตัวตั้ง 135 เป็นตัวบวก ได้คำตอบ 996 ค่ะ ข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 ครูตุ้มให้เด็กๆคิดนะคะ ให้ 5 วินาทีค่ะ เริ่มค่ะ หมดเวลา มาดูคำตอบของเด็กๆนะคะว่าจะตรงกับของครูตุ้มไหม ข้อที่ 3 ค่ะ 732 บวก 254 732 เป็นตัวตั้ง 254 เป็นตัวบวก ได้คำตอบ 986 ข้อที่ 4 ค่ะ 147 บวก 502 147 เป็นตัวตั้ง 502 เป็นตัวบวก คำตอบคือ 649 ต่อไปครูตุ้มตรวจสอบความเข้าใจเด็กๆหน่อยว่าเข้าใจไหมนะคะ มาดูข้อที่ 1 กันค่ะ 324 บวก 105 เด็กๆดูนะคะ เราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยนะคะ 4 บวก 5 ได้ 9 หลัก 10 2 บวก 0 ได้ 2 หลักร้อย 3 บวก 1 ได้ 4 ดังนั้น 324 บวก 105 เท่ากับ 429 ข้อที่ 2 ค่ะ 619 บวก 110 619 เป็นตัวตั้ง 110 เป็นตัวบวก เริ่มบวกจากหลักหน่วย 9 บวก 0 ได้ 9 หลัก 10 1 บวก 1 ได้ 2 หลักร้อย 6 บวก 1 ได้ 7 ดังนั้น 619 บวก 110 ได้ 729 ข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 ครูตุ้มให้เด็กๆคิดนะคะ 3 วินาทีค่ะ หมดเวลา เด็กๆมีคำตอบแล้วใช่ไหมคะ มาดูค่ะว่าถูกต้องไหม ข้อที่ 3 ค่ะ 541 บวก 237 541 เป็นตัวตั้ง 237 เป็นตัวบวก เริ่มบวกจากหลักหน่วย 1 บวก 7 ได้ 8 4 บวก 3 ได้ 7 5 บวก 2 ได้ 7 ดังนั้น 541 บวก 237 ได้ 778 ข้อที่ 4 ค่ะ 754 บวก 125 754 เป็นตัวตั้ง 125 เป็นตัวบวก เริ่มบวกจากหลักหน่วย 4 บวก 5 ได้ 9 หลัก 10 5 บวก 2 ได้ 7 หลักร้อย 7 บวก 1 ได้ 8 ดังนั้น 754 บวก 125 ได้ 879 ใครถูกหมดบ้างคะ ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เก่งมากๆค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ครูตุ้มเชื่อว่าเด็กๆทำได้ ดังนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 42 ถึงหน้า 44 ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ